สำหรับวันนี้นะฮะ มาทดลองใช้งานปลั๊กอินตัวใหม่ล่าสุดของบริษัท Antares ซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นที่นิยมทั่วโลก อันดับหนึ่งก็คือตัว AutoTune นั่นแหละ ทีนี้ AutoTune เนี่ยจะมีผลิต Product Line มาเรื่อยๆ ความดีของมันก็คือว่าตอนนี้บริษัทเขาก็ใช้ระบบเหมือนบริษัทอื่นคิดใช้กันคือ คุณจ่ายรายเดือนไปปุ๊บ เขาออกปลั๊กอินจะกี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ย คือรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว ปลั๊กอินที่กำลังจะรีวิวนี้ ซึ่งชื่อว่า AutoTune Vocal EQ เนี่ย คุณไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม ถ้าคุณเป็นสมาชิกอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะซื้อต่างหากก็ได้นะ เอ้ย ซื้อเป็นของตัวเองไปเลยจะได้ไม่ต้องมาจ่ายรายเดือนก็ได้ ทีนี้ Autotune Vocal EQ นะครับผม ถ้าเกิดคุณมาดูครั้งแรกคุณอาจจะดูแบบ โอ้โห มันมีความวุ่นวายซับซ้อนมาก แต่ว่าพอคุณเข้าใจปุ๊บ เดี๋ยวคุณก็จะเอาไปใช้งานตามจินตนาการคุณเยอะแยะมากมายเลย จริงๆ อันนึงก็ต้องขอพูดกันตรงๆนะ เพราะอันนี้ไม่ได้สตังค์มาจากบริษัทอยู่แล้วก็แชร์ไปตรงๆ จริงๆ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย หน้าตาเหมือนปลั๊กอิน Wave ที่ชื่อว่า เอฟ หก มากๆนะครับผม ซึ่งเป็น Dynamic อี คิว ซึ่งไอ้ปุ่มทั้งหลายแหละที่เป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยเป็นสี แล้วก็มี gain มี threshold มี range มี attack release มีอะไรพวกนี้ Q มี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หน้าตาเหมือน Wave เอฟ หก มาก แล้วพูดตรงๆเหมือนกัน มันก็เอาวิธีการทำงานมาจาก Wave เอฟ หก พอสมควรเลย คือสิ่งที่มันทำได้ แต่ปรากฏว่าเอาเทคโนโลยีส่วนตัวนะครับในการทำ Auto-Tune นี่แหละ โยนลงมาด้วย ซึ่งอันนี้แหละที่ทำให้สิ่งที่ advance ที่น่าตื่นเต้นมันมาผสมกันครับผมอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Wave เอฟ หก โอเค คุณก็จะเห็นมันมีตุ่มๆเนี่ย ตอนนี้มันมีให้หมด หก ตุ่ม แล้วก็มีปุ่มคำว่า Air ด้วยก็คือเรียกว่า เจ็ด ปุ่ม แปด ปุ่มแล้วกัน พูดง่ายคือ อี คิว หก band เนี่ยมันเหมือน เอฟ หก ไอ้ตัวที่มันเป็นสีๆอย่างนี้ แล้วมันแล้วมันกดปุ่มอย่างนี้ด้วยไง โอเค อันนี้เป็น Input Output Dry Wet ก็คือว่าคุณ อี คิว คุณทำอะไรทั้งหมดกระบวนการทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณอยากจะผสมเสียงที่คุณทำก็คือ wet เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม หรือคุณจะผสมกับเสียงปกติ on off ย่านนี้จะใช้หรือไม่ใช้ Solo ก็คือขอฟังเฉพาะย่านนี้ที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่ะความถี่ตรงนี้ก็เลื่อนความถี่ไป Q กับค่าความกว้างของ curve low cut สิ่งที่เหมือน Wave เอฟ หก อีกตัวนึงก็คือ Dynamic อี คิว ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะเล่าให้ฟัง ทีนี้พอคุณจะ อี คิว ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็นฮะมันจะมีคำว่า gain เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง เดี๋ยวเราลองมาค่อยๆดูว่ามันมีนวัตกรรมอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง คุณอาจจะแอบเห็นว่ามันมีคำว่า learn แล้วก็มี input type ตัวนี้ อันนี้น่าสนใจครับ ถ้าเกิดคุณใช้ Auto Tune ปกติพอคุณกดเลยปุ๊บมันก็จะ learn pitch คุณไปใช่ไหมแต่พอคุณจะเริ่ม อี คิว ไอเสียงเนี้ยผมแนะนำให้คุณกดก่อนเลย เพราะอะไร เดี๋ยวเราดูกัน
I'm running out. Guess I should know better. A free dive into the ground.
ถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันคือมีขึ้นโน้ตโชว์มาว่ามันโน้ตอะไรความถี่เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้มันก็คือเรื่องของ Auto-Tune ถูกไหมทีนี้คุณสังเกตข้างล่างเนี่ยไอ้เส้นที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยคุณสังเกตว่ามันล็อกกับอะไร ล็อกกับหัว curve
A free dive into the ground, lighter than a feather.
Auto-Tune ใช้เทคโนโลยีการวิเคราะห์เสียงร้องเนี่ยมาจับคลื่นความถี่ของเสียงร้องคุณ แต่ตอนนี้เราจะไม่ได้แก้ pitch ถูกไหมแต่มันกำลังมาจับความถี่ไว้เฮ้ย เดี๋ยวเราว่ากัน ทีนี้ผมอธิบายเรื่อง Dynamic อี คิว ก่อนกัน สมมติปกติ section นี้เป็นการ อี คิว ตามปกติใช่ไหมฮะ คุณจะเอาความถี่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปค่ะ Q เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ค่า gain เท่าไหร่ก็ว่าไปเป็น shape อะไรก็ bell จะเป็น shelf ก็ว่าไปนะครับผมด้านขวามือเป็นเรื่องของ Dynamic อี คิว Dynamic อี คิว คืออะไรฮะผมอธิบายอย่างเร็วก่อน แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากรู้ละเอียดจริงคุณไปหาดูแล้วกันว่ามันคืออะไรหรือไม่ถ้าเกิดคุณว่างๆจริงคุณมาเรียนกับผมแหละ <laughs> นะครับเออขายของบ้างนะ Dynamic อี คิว คืออะไรครับ คือ อี คิว เนี่ยเอาเรื่องของคอมเพรสเซอร์มาผสม ผสมยังไงฮะ ผสมยังไงว่าปกติเวลาที่คุณจะ compress เนี่ย คุณ compress เมื่อไหร่ เมื่อเสียงดังเท่านี้ เพราะนั้น Dynamic อี คิว เนี่ยมันคือเอาเรื่องของการที่ว่าถ้าเสียงย่านนี้ดังเท่านี้นะ ค่อยเกิดการ อี คิว เพราะนั้นคุณจะเห็นว่าคุณจะมีคำว่า threshold ตรงนี้ ถ้าปกติคุณ อี คิว ตามปกติเนี่ยคุณจะ อี คิว กี่ ดี บี คุณก็ซัดไปเลยใช่ไหม อี คิว ขาไปเลย แต่ Dynamic อี คิว ก็คือการที่เสียงมันจะต้องผ่าน threshold ก่อนถึงจะเกิดการ อี คิว เพราะฉะนั้นสมมติผมตั้ง threshold ไว้ลบสิบ ถ้าเกิดเสียงเกินลบสิบขึ้นไปเนี่ยให้เกิดการ อี คิว เนี่ยคุณจะ อี คิว มากหรือน้อยแหละจะบวกหรือลบก็ว่าไป สมมุติถ้าเกิดผมเยอะๆเวอร์ๆด้วยถ้า threshold ลบสามสิบใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดย่านนี้เกินลบสามสิบเมื่อไหร่ให้เกิดการ อี คิว อี คิว เท่าไหร่ฮะจะบวกหรือลบก็แล้วแต่นี่เห็นไหมนี่ผมบวกหรือลบเนี่ยไม่มีผลเลยทำไมอ่ะมันยังไม่เกิดการ อี คิว เพราะเสียงมันวิ่งผ่านแต่พอเสียงวิ่งผ่านปุ๊บมันจะเกิดการ อี คิว ช่วงนี้
Feels like I'm running out. Guess I should know better.
แล้วก็มี attack release ด้วย ถ้าคุณอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะเพิ่มหรือลดคุ้มเรียนนะครับ <laughs> เอาง่ายๆอย่างนี้เลย มันต้องเข้าใจไอ้สองอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะก้าวไปเรื่องสำคัญที่ทำไมต้องเรียนวะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามี อี คิว ปกติกับ Dynamic อี คิว ซึ่ง FabFilter ก็มี เอฟ หก ก็มี ถ้า Auto-Tune จบแค่นี้ปุ๊บ นี่คือ Wave เอฟ หก จบข่าวไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แต่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ฮะ เมื่อกี้พอเราทำการ learn เสร็จปุ๊บ ผมจะต้องมากดคำว่า track คำว่า track คืออะไรฮะ คุณจะเห็นความว่าปุ่มมันจะขึ้นไปคำว่า harmonic ขึ้นมาแทน แปลว่าอะไรฮะ คุณไม่ได้กำลังเลือกว่าคุณจะ อี คิว ความถี่ไหนอีกต่อไป คุณกำลังเลือกว่าคุณจะ อี คิว ที่องค์ประกอบไหนของเสียง track ถ้าเกิด harmonic เป็นเลขหนึ่งซ้ายสุด แสดงว่าคุณต้องการ อี คิว เนื้อเสียงของเสียงนี้ เสียงแต่ละคนหรือเสียงแต่ละ track เนี่ยไม่เหมือนกันนะ แล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ที่กด learn เนี่ย ตอนที่มัน learn ปุ๊บเนี่ย มันรู้แล้วว่าไอ้เสียงผู้ชายที่ร้องอยู่เมื่อกี้ หรือในอนาคตคุณจะไปใช้เสียงกีตาร์เสียงเปียโนอะไรเนี่ย เนื้อเสียงอยู่ตรงไหนวะ ถ้าวันไหนที่คุณเป็น harmonic เป็นหมายเลขสอง เป็นหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือให้มันย้ายไป อี คิว ที่ harmonic ต่างๆกัน แต่โอเค ผมว่าสิ่งที่จะได้ประโยชน์อันดับหนึ่งก่อนเลยคือ harmonic หมายเลขหนึ่ง นั่นแปลว่าอะไรฮะ ถ้าคุณกำลังต้องการ อี คิว ที่เนื้อเสียง แสดงว่า harmonic หมายเลขหนึ่งของแต่ละเสียงไม่เหมือนกัน ลองดูกันก่อนว่าตอนนี้มัน อี คิว ที่เท่าไหร่นะครับผม สมมติผมมั่วไปก่อนนะ คุณสังเกตตรงนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
Dive into the ground, lighter than a feather.
เฮ้ย ปกติคุณ อี คิว เนี่ยคุณ อี คิว ไปเลยย่านที่ สองร้อย สองร้อยสิบ sweep หาปุ๊บ แล้วบางทีเราก็ต้องประมาณเอาไงว่าเออประมาณประมาณเสียงเนี้ยเสียงคนเนี้ยอยู่ตรงนี้กัน เมื่อกี้คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันวิ่งเว้ย มันวิ่งตามอะไร มันวิ่งตามก้อนข้างล่างด้วย แสดงว่าเวลาที่คนเราออกเสียงอ่ะ มันไม่ได้ว่าเนื้อเสียงมันอยู่ที่เดียว เพราะเสียงคนมันมีความเพลงเส้นเสียงมีตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย แสดงว่าการ อี คิว คุณจะไม่ได้แค่ อี คิว ที่ย่านนั้นอีกต่อไป มันคือ อี คิว ตามคอคุณเลย คุณสังเกตว่าแต่ละโน้ตแต่ละคำที่มันออกมาเนี่ย พอมันวิเคราะห์มาแล้วว่า เฮ้ย คุณกำลังเปล่งเสียงโดยใช้เนื้อเสียงที่คอคุณน่ะ โน้ตมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เพราะนั้นคุณจะสังเกตว่าเสียงร้องในการว่าเสียงที่ได้ใน อี คิว ค่อนข้างจะแข็งแรงและสะอาดเพราะอะไร มันไล่ตามเนื้อเสียง คุณฟังอีกทีนะดีๆนะ
Feels like I'm running out. Guess I should know better.
โอ้โห นี่คือการ อี คิว ฝั่งเดียวนะ คุณยังสามารถใช้สิ่งนี้กับ Dynamic อี คิว ได้อีก แน่นอนตัวเนื้อเสียงร้องอ่ะ เราอาจจะเริ่มต้นที่การ อี คิว ที่เสียงหลัก ก็คือ อี คิว ตัวเนื้อเสียงแหละ คือยังไม่ได้ไปยุ่งกับ Dynamic อี คิว แค่นี้ผมก็รู้สึกว่า โอ้โห โลกกำลังแบบเปลี่ยนแปลงระดับโลกเลยนะ ไม่ต้องมาหาอีกแล้วว่าเนื้อเสียงคนนี้อยู่ตรงไหน เสร็จปุ๊บ สมมุติย่านนี้ ย่านไอ้ความแซ่บๆที่ผมบอก ตอนนี้มีความแสบหูนิดๆนะ เราหาดิ ประมาณ harmonic เท่าไหร่ นี่ผมมั่วไปประมาณ harmonic มาได้เจ็ดก่อนนะ เดี๋ยวดูกันนะ ใช่ไหม
A free dive
ไม่ใช่ว่ะ น่าจะต่ำไป โอเค แปด เก้าสิ
into the ground, lighter than a feather. Feels like I'm running out. Guess I should know better.
สังเกตว่าไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งสัมผัสกับไอ้ตัวนี้ด้วยครับผมก็คือพอเนื้อเสียงมันขึ้นปุ๊บไอ้นี่ก็ขึ้นไปอีก อ่ะโอเค สมมติว่า range ประมาณนี้อยากจะให้มันเกิดการอารมณ์ de-esser แหละ ก็คือให้มันกดไว้สมมตินะสัก สี่ ดี บี ครับผมตั้งผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดเสียงดังปุ๊บให้ตรงกดนี้สัก สี่ ดี บี อ่ะ
Free dive into the ground, lighter than a feather. Feels like I'm running out. Guess I should know better.
หรือผมจะใช้เป็นระบบ
A free dive into the ground, lighter than a feather.
โอเค นี่คือความล้ำของมัน ซึ่งคุณต้องไปใช้จินตนาการแล้วคือจริงๆปลั๊กอินที่ดีอ่ะมันคือทำเทคโนโลยีมาปุ๊บแล้วคุณไปเข้าใจเทคโนโลยีเยอะ แล้วคุณไปคิดเอาเอง เพราะฉะนั้นคือมันจะใช้อะไรได้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการคุมเสียงแฉ เสียงกลอง เสียง kick เสียง whatever อีกเยอะเลย แล้วปัจจุบันนี้ Auto-Tune มันบอกจริงๆว่ามันต้องการขายความ clarity ความสะอาดในการ อี คิว เพราะนั้นมันก็เลยมองว่าเวลาที่คุณ อี คิว แบบ สองร้อย เฮิร์ตซ์ fix ปุ๊บ แล้วคุณจะต้องแบบทำ curve กว้างๆ เพื่อควบคุมเสียงตั้งแต่แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปยัน สองร้อยยี่สิบ เพื่อแบบเผื่อเวลาที่คุณออกเสียงสูงหน่อยก็มา สองร้อยยี่สิบ บางทีคุณออกเสียงบางคำไปต่ำหน่อยไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยไม่ต้องคุณเอาไอ้ตัวเนื้อเสียงข้างล่างเนี่ย fix ไปเลยแล้วมันจะวิ่งให้เนี่ยมันจะทำให้การ อี คิว เนี่ยมันใช้ปริมาณที่โดนแคบลงเพราะนั้นพอเรามันวิ่งเนี่ยมันจะสะอาดใช่ไหมอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจคือฟังก์ชันนี้ฮะฟังก์ชันที่เป็นหกคอมเมนต์ฟังก์ชันหกคอมเมนต์คืออะไรฮะนี่โอ้โห คิดง่ายๆก่อนเลย เสียงบางเอาต่ำๆขึ้นไปดิ ตั้งแต่นี้ไปเอาลงหน่อยเพราะมันแสบไป หรือในทางกลับกันเฮ้ยเสียงมันไม่ค่อยใสเลย โอ้โห ไม่ได้มองว่านี่คือ Vocal อี คิว หรอกนะ คุณจะไปใช้ Mastering ก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันเริ่มต้นจากคำว่า Vocal EQ เพราะมันคือสิ่งที่ Auto-Tune มันถนัด
A free dive into the ground, lighter than a feather.
เปิดเสียงร้องย่านแอร์ขึ้นไปแหละ
Feels like I'm running out. Guess I should know better.
แล้วสุดท้ายคุณก็จะปรับ dry wet ตัวนี้ก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ Spectrum Analyzer เนี่ยคุณจะเป็น off ก็ได้ก็คือไม่เห็นคลื่นเลย คุณจะเป็น pre ก็ได้หรือเป็น post อันนี้น่าสนใจมาก อี คิว จบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเสียง ซึ่งผมเชื่อว่าเราไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน แต่พอมันมีปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เรายิ่งเห็นภาพอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้น คุณอาจจะ อี คิว เสร็จแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่จบตรงนี้นี่หว่า คุณอาจจะแบบได้เห็นว่าเอ้ยอ๋อพอ อี คิว ปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมกด pre กับ post ให้คุณดู
A free dive into the ground, lighter than a feather.
เมื่อกี้ผมกดโพสต์ปุ๊บจะเห็นเลยว่า อ๋อ มัน อี คิว เนื้อก้อนใหญ่ขึ้นมา อย่างที่ผมบอกคือที่น่าประทับใจคือสิ่งที่ใหญ่มันไม่ได้ใหญ่ทั้งย่านไง มันใหญ่เฉพาะไอ้ก้อนเนื้อเสียงอะเราก็จะเห็นเลยว่า เฮ้ย เนื้อเสียงมันสูงขึ้นนี่หว่าเฮ้ย เนื้อเสียงย่านนั้นมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า เดี๋ยวนี้ผมจะ mix เพลงใหม่พอดี เดี๋ยวได้ใช้อันนี้แน่นอน ไปลองใช้กันดูแล้วกัน